ทำกระถางก่อน เริ่มจาก Circle Extrude มันขึ้นไป สเกลด้านบน ใส่ Loop Cut เข้าไปตรงกลาง ดึงออกประมาณนี้ Bevel มัน เพิ่ม Modifier เป็น Solidify ให้มันมีความหนา ใส่ Subdivision Surface ทำ Shade Smooth หน่อย เพิ่ม Loop Cut ดันขึ้นไป ก็ให้มันมีความหนาประมาณหนึ่ง เอาแค่ สอง segment พอ เพิ่ม Subdivision Surface เลยแล้วกัน Shade Smooth เลย Shift R ที่ สามสิบ องศา เอไปที่ หกสิบ องศา แล้วก็ Shift R ซ้ำๆ ไปแบบนี้ ไปที่โหมด Render ตรงนี้นะ ตรงนี้จากสีดำให้มันเป็นสีออกเหลืองๆ ส่วนสีขาวเราจะให้เป็นสีเขียวๆ มืดๆหน่อย ก็เลือกสเกลให้มันไม่ต้องเยอะมาก เลือก Distortion ให้มันบิดเบี้ยวหน่อย เป็น Metallic นะ คล้ายๆ สีสีทอง แล้วก็ตัวสีพื้นหลัง เดี๋ยวเอาเป็นโทน ลองเป็นน้ำเงินน้ำเงินดูนะ ลอง render ดูอีกสักรอบนะ ก็จะได้หน้าตาของต้นไม้ใบพลูด่างประมาณนี้นะฮะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ฮะ